อ้าวมันมาสมาธิแล้ว
ว้าว
สวยไหมเพื่อน
สวยมากเลย
เอ้ยอะไรสวยคนที่ใจแล้วเพื่อนใช่ไหมเพื่อนเธอเอาเลยเพื่อน
ป้าดูมาสวยให้มัน
ไม่เป็นไรสวยเอาเพื่อน
เอามันจะเอาเพื่อนมา
เพื่อนกูโดนอะไรวะเนี่ยฮะ
โอ้สีตัวเอง
กี่มาเถอะ
เจอสมอแม่กูตีไม่ใช่เลย
กูโอ้โห มึงหอมเพื่อนกูเพื่อนไปมึงเจอกูยิงแม่งเลยแม่งเลย
เอา หลับตาใช่ไหมฮะ โอ้เขาเฮียนนี่เขาขับเลยฮะมาโอเคเพื่อนก็ กลัว
เอ้ยแม่ฮะคือกูตื่นยังวะ โอ้ตื่นแล้วเฮ้ย เลยขึ้นมาแม่ปกูวะ สุดคำมาซะเจอปืนกู ตาย สุดท้าย มึงโดนเลย200โดนพี่ละ กูโดนเลยวะ หายแล้วแม่จ๋าไปเลย
เนื้ออะไรวะ
เสีย
อะไรนั่นน่ะ ซอแม่ไม่อะไรนั่นน่ะ
มึงไอ้สมะมึงตายคือกูแค่เอาอะไรวะ ฮะอะไรวะโอ้ยโดนเต็มเลย เฮ้ย มึง กูเสียไหม ฮะมึงโมพร้อมซะสมะเดินเลยกูมึงเอาปืนไฟมาไหนวะมึงเลยกู เฮ้ย ส่วนว่าเนื้อมานั่นอ่ะ เอ้าอย่างนี้โดนแทงกันเลยวะ
เออแล้วขึ้นเนี่ยเอ้าเฮ้ยขึ้นเป็นไรอ่ะ
เห็นไหมค่อยละคนแทงอะไรเถอะมา พร้อมเอาปืนพร้อมไหมเคสกันเถอะกัน